Infin Infin The Infinity ยิงปราปรา Infin ของจริง Infin เจอเป็นยิง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ Infinity Kill
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินกันฟินฟินนะคะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตี๋น้อยคาเฟ่นะคะ เป็นแบบว่า
ครับ
pop-up อยู่ที่สยามซอยสองนะคะทุกคนก็คือขอบคุณมากๆเลยคือทางร้านตี๋น้อยชวนพวกเราอินฟินมารีวิวครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางตี๋น้อยนะคะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ยังแบบตกใจเลยที่เขาทักมา
ใครที่แบบว่าอยากกินของหวานเนี่ยก็คือสามารถมาตี๋น้อยได้ ก็คือตี๋น้อยก็ขึ้นชื่อเรื่องราคาอยู่แล้ว
ใช่ครับ อ่าถูก
ราคามันถูกอยู่แล้วตะกี้แอบเห็นป้ายว่าราคามันเริ่มต้นที่
ใช่ครับ
สามสิบห้า บาท
ใช่
เออแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูวันนี้เราจะไปกินอะไร แต่ว่าก่อนจะไปทุกคนเห็นข้างหลังนี้ไหม นี่ ก็คือเขาสามารถให้เรามา paint อะไรก็ได้ อินฟินมาแล้วเราก็ต้อง
ต้องเช็คอินน้อย
เช็คอินหน่อยมา
แต่ผมอยากรู้มากเลยใครเขียนนะเนี่ย ถ้าผ่านมาดูคลิปช่วยบอกผมหน่อยนะ
ลองขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยเมนูแรกและก็เมนูสองของเรามาถึงแล้วก็
ครับผม
อันนี้ชื่อเมนูอะไรฮะ
ปังหม้อไฟนมชมพูครับ
ไอ้ยะเขาแอบกระซิบมาบอกว่ามันเป็นของไอโหย
ชื่ออย่างนี้มาจากไต้หวันชัวร์
นอเดี๋ยว speak ไต้หวันให้เขาฟังหน่อย
อาริกาโตโกไซมัส
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสโนวี่ชาไทยไข่มุก
เฮ้ย อันนี้น่ากินอ่ะ
ใช่มันก็จะมีความแบบ
เหมือนไอติม
น่าจะคล้ายๆ Slurpee ด้วยป่ะมันแบบ
อ่าอ่าใช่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 
มัน snowy แล้วก็เรียกว่าเป็นคาราเมลเหรอเป็นน้ำเชื่อม brown sugar ใช่แล้วก็มีไข่มุกที่แบบแต่งมาสวยงามมากราคาของปังหม้อไฟนมชมพูเนี่ยเขาบอกราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทแล้วคือจุดเด่นของมันคือท็อปปิ้งมันเยอะมากเราลองมานับไหมว่ามีท็อปปิ้งอะไรบ้าง
brown sugar อ่า ได้
เรามาดูอันแรกเลยนี่ที่เห็นไข่มุก
ไข่มุก
มีลูกชิด
ไอสีชมพูนี่คืออะไรอ่ะ
มันคือทับทิมกรอบสามอันนี้ด้วยมีแบบเขาเรียกว่าเป็นมุก
Golden Bubble ป่ะ
เยี่ย
เออ ใช่
ว้าอินเตอร์มากนี่เราจะบอกว่าไข่มุกสีทองแล้วก็มีนี่ไอโยที่เขาบอกเป็นวุ้น
อ๋ออันนี้คือไอโยเหรอ
ใช่นี่คือไอโย
นึกว่าคืออันนี้อ๋อ
ไอ้อันขาวๆนี่ลูกชิดเป็นสี่มีเฉาก๊วยห้านี่มีขนมปัง
อ๋อ ข้าวโพด
แล้วก็มี crumble หมดยัง
อืม น่าจะหมดแล้วป่ะ
น่าจะประมาณนี้เรากินเลยไหม
ลองกินเลย
เราต้องราดอันนี้ก่อนไหมนะเป็นน้ำแดง
น่าจะต้องราด
มาพร้อมมาค่ะทุกคนกล้องจับนะคะพร้อมไหมคะหนึ่งสองสามก็มาลองชิมกันเลยมา
พร้อมครับ
อดข้าวมาก็เพื่อวันนี้แหละ
ไม่ได้กินข้าวแล้วกินของหวานเลยประเด็นอะชีวิตดี
ดูดซึมไวนี่มันเป็นอย่างนี้เลยอืมเหมือนน้ำแข็งใสแต่อันนี้มันน่าจะเป็นกะทิหรือเปล่า
ๆนี่ครับ เหมือนบิงซูปะฟิลบิงซูอ่ะ
บิงซู แต่นี่มันนี่รู้สึกเหมือนน้ำแข็งใสแต่ว่าน้ำแข็งมันละเอียดเหมือนบิงซู
อ่าอ่าใช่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 ไอไข่มุกอร่อยไอพวกท็อปปิ้งอ่ะ
เออ นี่ แล้วก็กิน
แต่ชอบ crumble เขามากเลย
กินรวมกันระหว่างตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อืม
อร่อยอ่ะแต่พวกก็พูดเถอะกินยังไงให้หมดเนี่ยน่าจะต้องสามสี่คน
อืม
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ทีมงานเขากำลังรออยู่
ใช่
เราก็กินช้า
เฮ้ย ลองอันนี้ก่อนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆไอโย
ไอ้เหี้ยว
ไอโยเหมือนวุ้นน้ำแดง แต่ว่าวุ้นคนละแบบกับบ้านเรา ขออีกคำนะคะ มี
หอยคำด้วยครับ
มีเฉาก๊วยด้วย แล้วก็ขอขนมปังหนึ่งคำอืมแครอทแครอท
เดี๋ยวกลับมากินนะแม่
บ๊ายบายโกเบต
สามสอง
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ เอ็ม วี พี อะครับนานๆ
แก้งานอีกแล้วเหรอครับ
ขอกินด้วยได้ไหมไม่ได้ ลาแล้ว
ฉีกและยิ้ม ไปกับขนมปังโกเบรด
แม้ต่อไปก็เป็นเมนูนี่สโนวี่ชาไทยไข่มุกเสียสละให้ใช่ไหม
พี่กินก่อนเลย ใช่
ขอบคุณฮะนี่
ผมว่าเหมาะกับพี่สุดละของหวาน
สุดๆเขย่าก่อนนิดนึงเพื่อให้เขาละลายนี่ แล้วก็
อืม
เข้ม
อร่อยเฉย
เป็นชาไทยที่แบบกลิ่นชาเข้มมาก
เขามีน้ำอย่างอื่นอีกด้วยนะ
ใช่มีเยอะเลยแหละมีน้ำลำไยนมชมพูนมโอวัลตินนมสด brown sugar อะไรพวกเนี้ย
อ่ะนี่เปลี่ยน
แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบ feel signature เขาปะ
อันนี้เราเปลี่ยนหลอดให้แล้วเผื่อแบบโควงโควิดอะไรเงี้ยื
อ มอืม
เค็มไหม
อืมอร่อยนะ
อ่ะ
เขามีเมนูน้ำที่ผสมกับไอโหยเจลลี่ด้วยนะ
แสดงว่าจุดเด่นของตี๋น้อยป๊อปอัพคาเฟ่นี่ก็คือเป็นไอโหยชอบเขาว่าไอโหยมากเลยแบบพวกเขาว่าไอโหยแล้วมาดูไอโหย
มาจากไต้หวันน่ะก็ต้องเป็น signature เขาแหละ
อืมงั้นเดี๋ยวไปเมนูต่อไปกันเลยตาดานี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่มาแล้ว
เป็นไรอ่ะ
ดีใจอยากกิน
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเมนูปังปิ้งไส้ไข่เค็ม ปกติกินไข่เค็มไหมคะ
กินครับ
กินไข่เค็ม
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อ่าแต่ของหวานนะไม่กินพวกเปี๊ยะไข่เค็มไม่กิน
ไม่กินเลยไม่กินเลย ไม่
ไม่กินเลย
ใช่
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบ
ไม่มัน
ยังไม่เปิดใจ
มันคือไข่เค็มมันจะมาเป็นของหวานได้ไง
อ่ายังไม่เปิดใจไม่ใช่อีกแล้วเดี๋ยวลองลองกินกันเลย
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านนี้เขาก็มีน้ำนี้ให้ด้วย อันนี้เป็นชาใสนะคะ
อันนี้เป็นนมชมพูครับแบบปกตินะไม่ใช่แบบอะไรนะสโน
อันนั้นเป็นสโนวี่อันนี้ก็เป็นธรรมดา
อ่าอันนี้เป็นธรรมดาเป็นน้ำเลยเออหลอด
อืมจะบอกว่าชาใสอันนี้มันมีวุ้นข้างในให้ด้วย ทุกคนน่าจะไม่เห็นนะว่ามันมีวุ้นอยู่ข้างใน มันจะเป็นวุ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อืม
อืมหวานเจี๊ยบ
แต่อันนี้ไม่ค่อยหวานนะ อันนี้มันมีรสหวานนะทุกคน ชาใสมีรสหวาน แต่ว่าไม่ได้หวานมาก แล้วก็จะมีวุ้นอยู่ตรงประมาณนี้ ก็คือดื่มไปก็จะมีวุ้นให้เคี้ยวด้วย
อืม
มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือไอติม
ไอติมอะไร
ต้องชิม
โอเค
มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะฮึบ <laughs> ชิม นี่คือชิมของพิง กะทิมาเรามาชิมขนมปังปิ้งกัน
อืม ไอติมอร่อยอ่ะ
นี่เป็นครั้งแรกของน้องที่น้องได้ลองกินไข่เค็มเวอร์ชั่นของหวานตาดา สีส้มแบบคล้ายๆชาไทยแต่ไม่ใช่ชาไทยเด้อ อืม เหมือนซาลาเปาไส้ไข่เค็มเลย กำลังงง ไหนลองอธิบายให้ในฐานะคนที่ไม่ค่อยได้กินไข่เค็ม
ไม่ได้แย่หมายถึงว่าอร่อยแต่ไม่นึกว่าไข่เค็มมันจะเป็นแบบเนี้ยเพราะปกติมันต้องเค็มๆแต่อันนี้มันหวานแต่ว่ามันมี texture เหมือนไข่เค็มนะหอมอร่อยดี
นี่เขาบอกว่าไม่ชินอร่อยมาก
อืม
เหมือนนึกถึงซาลาเปาแล้วก็เป็นไส้ลาวาที่มันเป็นไส้ไข่เค็มใช่ไหมแล้วอันนี้รสชาติไข่เค็มมันนัวแบบไข่เค็มแบบเน้นมากมันนัวแบบหอมนมหอมกลิ่นไข่เค็มมันแบบฟิน
จริงจริงจริงอืม
อืม ถ้ามาคนเดียวอาจจะสั่งแบบหนึ่งถึงสองเมนูก็แบบอิ่มแล้วคุ้มแล้ว
ก็อิ่มแล้วใช่
อ่าอันนี้เราอาจจะแบบว้าว
ถ้ามากับเพื่อนอ่ะสนุกกินได้แบบรอบโต๊ะอ่ะ
อืม อันนี้สำคัญ
ได้ feel
ที่ถ่ายรูปเยอะมาก มุมถ่ายรูปแบบมีสามชั้นทุกคนก็คือมุมถ่ายรูปแบบเฟี้ยวฟ้าวมาก
ใช่ครับ จริง เดี๋ยวให้ดูตอนผมถ่ายรูปแปะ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 
นะ เอาทิ้งแบบตุ๊ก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 
อ่ารอดูเลยรอดูเลย
เดี๋ยวรอดูใครที่อยากลองมาก็สามารถแวะมาตรงนี้ได้สยามด้วยไงใกล้ๆแบบว่าศูนย์กลางของเมืองอะไรเงี้ยใครอยากจะหาที่นั่งชิลๆเนี่ยช่วงนี้ฝนตกด้วยทุกคนก็แบบหาที่หลบฝนกันอะไรเงี้ยที่นี่ก็มาได้ราคาไม่แพงมาก
ครับ อืม ใช่ อืม หาที่เดทอะสำหรับวัยรุ่นพวกวัยรุ่น taste ดีครับ
เหมือนเดสนี่ไปเรื่องสยามก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกินกันฟินๆในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางตี๋น้อยคาเฟ่ด้วยนะคะที่ชวนพวกเรามานะคะ
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าอยากให้ไปกินร้านไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะไม่เคยเห็นใครคอมเมนต์เลย <laughs> ไม่เคยเห็นใครคอมเมนต์เลยคอมเมนต์มาได้นะคะที่ดูอยู่
คอมเมนต์หน่อยขอสักเมนต์หนึ่ง
ขอสักเมนต์หนึ่ง
ร้านหนึ่ง
ร้านหนึ่ง
ไม่หมายถึงหนึ่งแบบ
หนึ่งร้าน
มาสักร้านอะเออหนึ่งร้านหนึ่งร้าน
อ๋อมาสักร้านหนึ่งอ๋อหนึ่งร้านหนึ่งร้านอะไรเงี้ยตกใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะฝากกดไลค์กดติดตาม
อืม
Facebook YouTube TikTok ไอ จี ของ The Infinity ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องทางติดตามของพวกเราสองคนด้วย
ครับ
ก็วันนี้ก็จะไปแล้วนะคะก็ฝากตี๋น้อยไว้ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย